อยู่กับผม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  อะไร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 ใจเย็นเบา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 พี่เบาเบาเบา โอ้ยเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้น ว้าวเกิดหน้าเครื่องพอดีเลย เอาเครื่องนี่แหละเอาเครื่องนี่แหละ มีพิเทศ performer forward little girl ว้าว ตัวอะไรวะเกชา ฮัลโหล สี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 โจตันซี่กับตันละซี่ทนได้ สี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 โจตันละซี่กับตันละก็ซี่ทนได้ เอาเฮ้ยเกชาลูกเบกล่างเหรอ <laughs> เอาเกอยู่นี่เก เก ไหนวะเอา ลูกเบกล่างอีกแล้วเหรอ เอา <laughs> อะไรของเขาวะ อะไรของเขาวะน่ะ อะไรของเขาวะน่ะงงเด้ เอางงเด้งงเด้ <laughs> อย่างวะ เอามาไหมเนี่ย ไหนวะ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้โดนไหมเฮ้ยอย่าไปโดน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  แบมสวยดับไปก่อนดับไปก่อนดับไปก่อนอยู่กับผมอ่ะอยู่กับผมอ่ะ อยู่กับผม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  อยู่กับผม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  อะไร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 ใจเย็นเบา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 พี่เบาเบาเบา โอ้ยเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้น เดี๋ยวเต้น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 อย่าไปเสียแพ้อย่าไปเสียแพ้ผมยังไม่เสียแพ้ผมยังไม่เสียแพ้ ว้าว เงา อยู่เด้อยู่เด้อยู่เด้ ดีป่ะฮึบอันแหน่ อันแหน่ เบาได้เบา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 เบา สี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 โจตันละสีกับตันละสีทนได้ ว้าวโอ้ยโดนละโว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 ้ยมันเริ่มเจ็บแล้วโว้ยเฮ้ย ซี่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 อ้าวใจเย็นเบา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  เอาเบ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 าอ้าวยืดอันเด็ดเด็ดเด็ดอันนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนลายบ้างเปลี่ยนลายบ้าง ว้าว ว้าวว้าวใจเย็นโอ้ยเฮ้ยโดนได้ไง เฮ้ยโดนได้ไงเฮ้ย เกิน ตัวทองมาเว้ย โดนได้ไงวะโคตรไกลเลย โอ้โห หอยรอด ทีเวลาเล่นเกมชาแล้วพัดสั้น ทีเงี้ยยาวยาว ดึงดึงเพื่อนดึงดึงดึง ขอบคุณครับ พอมาช่วยไว้ พอวัดมาช่วยวายพอวัดมาช่วยวายไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมันเอาว่ะมันจะเอาโมบีมันจะเอาโมเบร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  ว้าวประตูวับ ประตูวับอยากรู้ว่าใคร ตามปะ เฮ้ยมันเดินว่ะมันเดินว่ะอะไรเขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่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  เขาอยู่นี่นะ <laughs> บอกได้เบาบอกได้เบาเบาเฮ้ยเอาเปล่าไม่เอาแล้วแหละมันไม่เอาแล้วแหละ เครื่อง31น่าจะไล่เพื่อนอยู่บ้าง เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย บ้า <laughs> ไปวิ่งโอ้ หนอ หนอหนอนมันจะเอาผมแล้วมันจะเอาผมไปได้มันจะเอาผมไปได้แล้วครับผม มันจะเอาผมไปได้แล้วครับผม เฮ้ยอะไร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  ทุกคน เอาโดนตีปุ๊บหลุดปั๊บโดนตีปั๊บหลุดปุ๊บโดนตีปุ๊บปุ๊บหลุดปั๊บหลุดปั๊บหลุดปุ๊บ ชนได้สวย ไอ้ฟอร์เวิร์ดมาตัดเกมได้สวยงามก็จะมาเด เช็ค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  เหมือนมันจะเอาเราอ่ะเฮ้ย มันรักมันหลงอะไรเราขนาดนี้ คุณจะรักคุณจะหลงอะไรผมขนาดนี้ ว้าว ว้าวโอ้ยโดนเลยโดนเลย โดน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  ฟิวตุ๊บ อยู่แถวนี้แหละประตูไว้ก่อนประตูไว้ก่อนประตูไว้ก่อน Where are you โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย ไปไหนไปด้วยดูจะช่วย5 บาท เกาะตามติด ชีวิต forward อะไร forward เฮ้ย forward skin นี้เราก็ยังไม่ได้รีวิวเนี่ย ไม่รีวิวหรอกแม่งเล่นไม่เป็น ชนแต่ต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไหวเปล่าไหวเปล่า Are you ready? Are you ready? เฮ้ย ยังไงยังไงดีเก เฮ้ยเฮ้ยระวังนาระวังนาระวังนาโอ้ยมันพุ่งมันพุ่งสวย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 จังหวะดียังไงครับผม รัดกันมาเจ้ารัดกันมาแบบเจ้า อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย รอสี่เด็ครับนั่นนั้นเฮ้ยมันเทไปประตูโน้นเย้ และ best deduction เป็นใครไปไม่ได้นอกจากโมบรู สวยงามสวยงามสวยงามตาท้องเรื่อง